ก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีการเขียน S R Latch จำนวนสองแบบ ก็คือแบบแรกจะเป็นแบบวงรอบแบบนี้นะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับ เขาจะแบบว่า ไม่ค่อยนิยมใช้ในการสร้างวงจรเท่าไหร่ เพราะว่ามันแบบว่า มันดูยากนะครับสำหรับการที่เอาไปเชื่อมกับวงจรในระดับที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ในส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะเขียนเขียนวงจร S R Latch นะครับ ในรูปแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่มีจำนวน อันนี้ก็จะเป็น NOR gate นะครับ NOR gate สองตัว แล้วเสร็จปุ๊บมันก็จะบรรจุใส่กล่องนะครับ latch นะครับ วงจรวงจรก้อนนี้นะครับ มันก็จะบรรจุใส่กล่องตรงนี้ เพื่อให้มันดูง่าย เมื่อเจอวงจรที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราจะพิสูจนะครับผมคือเราก็จะมองว่าอ่ะฝั่งซ้ายนะครับ ที่เป็น reset นะครับ ขาออกนะครับคือ Q แล้วก็ฝั่งขวานะครับ ตรงนี้นะครับเป็น set นะครับ เป็น set ขาออกนะครับ จะเป็น Q bar หรือ P นั่นเองนะครับ Q bar หรือ P นั่นเองครับอ่ะแต่ถ้าเราจะพูฟวงจรนี้นะครับ ก็ ก็คือว่า เราก็ดูเนาะอันนี้คือฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายคือ Q นะครับ Q นะครับ Q ก็จะเท่ากับ R R คือตรงนี้ Q เท่ากับ R นะครับ แล้วก็ output ฝั่งขวาตรงนี้ก็ดึงมา output ตรงนี้คือ P นั่นเอง ก็เป็น R บวกกับ P ใส่นี้เสร็จเข้าไป มันก็คือ R bar คูณกับ P bar นั่นเอง ส่วนฝั่งขวาก็คือ P ใช่ป่ะ ฝั่งขวาก็คือ P ใช่ป่ะ ก็แปลก็แปลว่า P อะครับแล้วกับ S S คือตรงนี้ output อันหนึ่งเป็น S อีกอันหนึ่งก็ดึง Q มานะครับ ก็จะเป็น S บวกกับ Q bar อย่างนี้นะครับ S บวกกับ Q bar อย่างนี้ ก็ได้เป็นอ่า S bar คูณด้วย Q bar นั่นเอง ในกรณีที่ให้มันก็จะมีทั้งหมดสามกรณีที่เป็นไปได้นะครับ ก็คือเซตเป็นศูนย์ reset เป็นศูนย์อ่าเซตเป็นหนึ่ง reset เป็นหนึ่งอ่ะโทษโทษ เซตเป็นศูนย์ reset เป็นหนึ่งแล้วก็เซตเป็นหนึ่ง reset เป็นศูนย์ก็จะได้ว่าเราก็เอาค่า P กับ Q อะครับ แทนในสมการนี้เลย ก็จะได้ว่า R Q อะครับเท่ากับ R นี้ R R bar ในตอนนี้ R เป็นศูนย์ R bar ก็เลยเป็นหนึ่งคูณกับ P bar ก็คือ P bar นั่นเอง แต่ถ้าเป็น P P ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็นเราให้ S ในกรณีนี้เราให้ S เป็นศูนย์นะครับ ให้ S เป็นศูนย์ก็แปลว่า S bar คือหนึ่งตรงนี้ก็คือ หนึ่งคูณกับ Q bar ก็คือ Q bar นั่นเอง อันนี้คือกรณี S เป็นศูนย์ reset เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ถ้า S เป็นศูนย์ reset เป็นหนึ่งนะครับ ก็แทนค่าเข้าไปเลย Q แทนค่าสมการนี้ลงไปนะครับ Q ก็ได้เป็น R bar R bar ก็คือหนึ่ง bar ก็คือศูนย์ ศูนย์คูณ P bar ก็คือศูนย์นะครับ ส่วน P P ก็คือ S bar คูณด้วย Q bar ตรงนี้นะครับ แทน S เป็นศูนย์เข้าไป S bar ก็เลยเป็นหนึ่งก็คือหนึ่งคูณด้วย Q bar ก็ได้ Q bar ซึ่งตอนแรก Q เป็นศูนย์แปลว่า Q bar เป็นหนึ่งนะครับ แปลว่า Q bar เป็นหนึ่งต่อไป S เป็นหนึ่ง R เป็นศูนย์นะครับ S เป็นหนึ่ง R เป็นศูนย์ก็ได้ว่า Q อะครับ ก็คือแทน R เป็นศูนย์เข้าไปลงไปในสมการนี้ R เป็นศูนย์ R bar เป็นหนึ่งก็เป็นหนึ่งคูณด้วย P bar หนึ่งคูณด้วย P bar ก็คือ P bar นั่นเอง ส่วน P ก็คือ S bar คูณกับ Q bar ก็เป็น P เท่ากับ S bar หนึ่ง bar เป็นศูนย์คูณ Q bar ตรงนี้เป็นศูนย์แต่ว่า P bar ตรงนี้เป็นหนึ่งนั่นเอง แปลว่าถ้าเราถ้าเป็นตารางนะครับ ก็ได้เป็นก็จะมี S มี R แล้วก็มี P มี Q ก็จะได้เป็น ก็จะได้เป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์อันนี้ก็จะเป็น P อันนี้ก็จะเป็น Q bar กับ P bar อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งกับศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่งนั่นเอง ในกรณีนี้จะไม่นิยามนะครับ อืม นอกเหนือจากการ นอกเหนือจากการสร้าง gate นะครับ ผมโดยการใช้ NOR gate สองตัวนะครับ เราก็สามารถมีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถสร้าง logic gate ได้โดยการทำ S R latch นะครับ อันนี้เป็นกรณีแรกคือกรณี NOR gate นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตามนี้เลยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตามนี้เลย ก็จะมีอีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันก็จะเป็น อีกอันก็จะเป็น NAND gate นะครับ อีกอันนะครับ จะใช้เป็น NAND gate สองตัว ลักษณะก็คือว่า ขอก๊อปวงจรนี้มาก่อน ขอก๊อปวงจรนี้มาก่อน ขอก๊อปวงจรนี้มาก่อนนะครับ ลักษณะก็คือมันคือแบบนี้แต่เปลี่ยนวงจรจากเนี้ยนะครับ เป็น NAND gate ก็คือ AND gate แล้วก็ใส่ bubble นะครับ เป็น AND gate แล้วก็ใส่ bubble แบบนี้นะครับ แล้วก็สลับที่นะครับ สลับที่ S R ให้ S อยู่ฝั่งซ้าย R อยู่ฝั่งขวา แล้วก็ใส่นี้เสร็จเข้าไปแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราจะพูฟเนาะ ก็ แปลว่า ฝั่งซ้ายก็คือ Q ฝั่งซ้ายอะครับ ก็คือ Q ก็คือ Q Q เท่ากับอะไร input มี S bar input มี S bar กับอะไร กับฝั่งขวาเข้ามาตรงนี้ก็คือ P นะครับ ก็คือ S bar คูณกับ P ทั้งหมดใส่นิเสธแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ก็ถ้าเอาอันนี้กระจายเข้าไป มันจะกลายเป็น S บวกด้วย P bar นั่นเองครับ แล้วก็ฝั่งขวา ฝั่งขวาคืออะไร ฝั่งขวาคือ P นะครับ ฝั่งขวาคือ P ฝั่งขวาคือ P P ตรงนี้ก็คืออะไรครับ ก็คือมีอันนี้ครับผม input เป็น R bar input ตรงนี้นะครับ เป็น R bar R bar กับอะไรครับ ตรงนี้เข้ามาครับผม ตรงนี้เข้ามาเป็น Q นะครับ ตรงนี้เข้ามาเป็น Q คูณกับ Q นะครับ ทั้งหมดใส่ นิเสธนะครับ ก็จะได้เป็น R บวกด้วย Q bar นั่นเองครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็กำหนดเหมือนเดิมนะครับ ในกรณีแรกนะครับ มันก็จะมีทั้งหมดสามกรณีก็คือเซตเป็นศูนย์ reset เป็นศูนย์อ่ะ เซตเป็นศูนย์ reset เป็นหนึ่ง แล้วก็เซตเป็นหนึ่ง reset เป็นศูนย์นะครับ ก็จะได้ว่าอะไรครับ ตรงนี้ ก็จะได้ว่าในกรณีที่ในกรณีแรกนะครับ ก็จะได้ว่า Q แทนเลยครับผมเป็น S บวกด้วย P bar ตรงนี้ก็เป็น P bar นั่นเอง ส่วน P ก็คือ P ก็คือเป็น ศูนย์บวกด้วย Q bar ก็คือ Q bar นั่นเอง กรณีที่สองครับ S เป็นศูนย์ R เป็นหนึ่งครับ แปลว่า Q เท่ากับศูนย์บวกด้วย P bar ก็คือ P bar ส่วน P เท่ากับหนึ่งบวกด้วย Q bar หนึ่งบวกอะไรได้หนึ่งครับ แปลว่า P bar ตรงนี้คือตรงข้าม P ในเมื่อข้างล่าง P เป็นหนึ่งแล้ว ตรงเนี้ยก็จะเป็นศูนย์นะครับ ต่อไปครับผมข้างล่างครับ ข้างล่างครับ ตรงนี้ครับ อันนี้นะครับ ก็จะได้ว่าเป็น ตรงนี้ครับ ก็ได้ว่าเป็น เอ่อ อ่า Q อะครับ จะเท่ากับหนึ่งบวก P พอ S เป็นหนึ่งตรงนี้หนึ่งบวกอะไรก็ได้หนึ่งนะครับ อ่าในข้างล่างนะครับ คือ P P คือ R บวกด้วย Q R เป็นศูนย์นะครับศูนย์บวกด้วย Q bar Q ตอนแรก Q เป็นหนึ่งนะครับ Q bar ก็เลยเป็นศูนย์นะครับ Q bar ก็คือ Q โทษทีนะครับ Q bar ตรงเนี้ยนะครับ Q bar ตรงเนี้ย คือตอนแรก Q เป็นหนึ่งนะครับ จากข้างบน ตรงเนี้ยนะครับ ก็ได้ว่าตรงนี้จะได้ผลลัพธ์เป็น Q bar ก็คือเป็นศูนย์นั่นเอง คือถ้าเราสร้างตารางนะครับ ผมก็จะได้เป็นอ่ะ S R ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็เป็น P กับ Q เนาะก็ได้ตรงเนี้ยเป็น เป็นแบบนี้เนาะ อ่าโอเค ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นะครับ จากการทำ NAND gate นะครับ กับ NOR gate นะครับ ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ เพียงแค่ NAND gate นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ จากตอนแรก จากตอนแรกนะครับ จากตอนแรกนะครับสัญลักษณ์เป็นอย่างนี้สัญลักษณ์เป็นอย่างนี้ อันนี้คือ NOR gate นะครับ เปลี่ยนตรงเนี้ยเป็น NAND gate นะครับ และก็ สลับที่สลับที่ S R นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายนิเสธตอนตรง input ด้วยนะครับ ก็จะได้ว่าเราก็จะสามารถสร้าง S R latch จาก NAND gate ได้นั่นเองครับ